โอ้ย
โว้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  มองไม่เห็น
อันตราย เออ ไม่ สวย รอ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  เอา เอ้ย
มาดิแล้วคลิปข้างนอกด้วยกูไม่กลัวใครด้วย มาดิ ถ้าเป็นข้างนอกกูโคตรช่ำ
แต่มันก็จะหนีได้นี่หว่าไอ้นั่นอ่ะ
สแนปได้แล้วไงผมเก่งกว่าสแนปได้แล้วไงกูเก่งกว่าไอสัตว์กูบอกเลยถ้าข้างนอกกูได้หมดอ่ะ
ประมาณนะสู้ๆเออ
เหี้ย
มีคนอีกปะเนี่ย
โอ้
นี่จะบังเข้าไปนี่ทันเลยปะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เยอะว่ะ
<laughs> นานจัง ซันตี้ซันตี้ เฮียนี่หว่า
เฮ้ยเยี่ยมต่อยก่อนต่อยก่อนเยอะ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 
ระวังนะมีปืนบวกห้าด้วย
เฮ้ยเขาเล่นกันไปก่อน
น่าจะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
มาดิ
ไอออฟไอออฟไอออฟ
แล้วหลบกูเล่นให้มาดิ
ไอซันตี้ยังไงซันตี้เอ๊ะกูเรียก
หัวแข็งจัดมาดิ
เฮ้ยอย่าเอา
กูใครสัตว์ กูใครกูบอกกันนั่นแหละ
ได้หมดไหม ไอซันตี้กะไม้บวกห้า
ไอ้เหี้ยสีแดงไปอีก
เอ้ยโอ้โหที่สีแดงมาเติมว่า ซันตี้ ซันตี้
เอ้ยเกือบพอดีอ่ะ กูเอาไปเยอะจัดอ่ะ
ซันตี้ซันตี้ยังไงมึง
เฮ้ย เฮ้ย เยอะเสียดาย
ไอ้เหี้ยช็อตอะไรวะเนี่ย
กูเอาไปเยอะจัดอ่ะ โอ้โหอะไรอ่ะโอ้ย
เออ
ไอ้สัส